เทพนิยายคลาสสิกเรื่อง เจ้าชายกบ หรือ The Frog Prince เย็นวันหนึ่งเจ้าหญิงตัวน้อยสวมหมวกและรองเท้าไม้ แล้วออกไปเดินเล่นในป่าตามลำพังและเมื่อเธอมาถึงบ่อน้ำเย็นๆที่ตั้งขึ้นมากลางป่าเธอก็นั่งพักอยู่ครู่หนึ่ง ตอนนี้เธอมีลูกบอลทองคำอยู่ในมือ ซึ่งเป็นของเล่นสุดโปรดของเธอและเธอก็มักจะโยนมันขึ้นไปในอากาศและจับมันอีกครั้งเมื่อมันตกลงมา สักพักเธอก็โยนมันขึ้นไปสูงจนพลาดที่จะจับมันตอนที่มันตกลงมาและลูกบอลก็กระเด็นออกไป กลิ้งไปตามพื้นจนตกลงสู่น้ำพุในที่สุด เจ้าหญิงตามไปมองดูลูกบอลของเธอในน้ำพุ แต่มันลึกมากจนเธอมองไม่เห็นก้นบ่อจากนั้นเธอก็เริ่มคร่ำครวญถึงการสูญเสียของเธอและกล่าวว่า อนิจจา หากข้าได้ลูกบอลกลับคืนมาอีกครั้ง ข้าจะมอบเสื้อผ้าและอัญมณีที่สวยงามทั้งหมดของข้าและทุกสิ่งที่ข้ามีในโลกนี้ ขณะที่เธอกำลังพูดกบตัวหนึ่งก็โผล่ขึ้นจากน้ำแล้วพูดว่า เจ้าหญิง เหตุใดท่านจึงร้องไห้อย่างขมขื่นขนาดนี้ อนิจจา เธอกล่าวว่า ท่านจะทำอะไรให้ข้าได้บ้างเจ้ากบที่น่ารังเกียจ ลูกบอลทองคำของข้าตกลงไปในน้ำพุแล้ว กบพูดว่า ข้าไม่ต้องการไข่มุกเพชรพลอยและเสื้อผ้าดีๆของท่าน แต่ถ้าท่านจะรักข้า และให้ข้าอยู่กับท่านและกินอาหารจากจานทองคำของท่าน และนอนบนเตียงของท่าน ข้าจะเอาลูกบอลของท่านมาให้ท่านอีกครั้ง ไร้สาระอะไรที่กบโง่ตัวนี้พูด เจ้าหญิงคิด เขาไม่มีทางออกจากบ่อน้ำมาเยี่ยมข้าได้เลย แม้ว่าเขาจะเอาลูกบอลของข้ามาให้ข้าได้ ดังนั้นข้าจะบอกเขาว่าเขาจะได้ตามที่ขอ เธอจึงพูดกับกบว่า ถ้าอย่างนั้นท่านจะเอาลูกบอลของข้ามาให้ข้า แล้วข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านขอ จากนั้นกบก็ก้มลงและดำลงไปใต้น้ำลึก สักพักหนึ่งเขาก็กลับมาอีกครั้งโดยมีลูกบอลอยู่ในปากแล้วโยนลงไปที่ขอบน้ำพุ ทันทีที่เจ้าหญิงน้อยเห็นลูกบอลของเธอเธอก็วิ่งไปหยิบมันขึ้นมาและเธอก็ดีใจมากที่ได้มันกลับมาอยู่ในมืออีกครั้ง โดยที่เธอไม่เคยนึกถึงกบตัวนั้นเลย แต่กลับวิ่งกลับบ้านพร้อมกับลูกบอลโดยเร็วที่สุด กบร้องตามเธอว่า อยู่ก่อนเถอะ เจ้าหญิง พาข้าไปด้วยตามที่ท่านบอก แต่เธอก็ไม่หยุดฟังสักคำ วันรุ่งขึ้นขณะที่เจ้าหญิงกำลังนั่งรับประทานอาหารของเธอเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ก๊อกก๊อก ก๊อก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  ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังขึ้นมาบนบันไดหินอ่อนและไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆและมีเสียงร้องออกมาเล็กน้อยว่า เปิดประตูเถิดเจ้าหญิงที่รัก เปิดประตูสู่รักแท้ของท่านที่นี่ และจงคำนึงถึงคำพูดที่ท่านและข้าพูด ข้างน้ำพุอันเย็นสบายในร่มเงาของไม้เขียวขจี จากนั้นเจ้าหญิงก็วิ่งไปที่ประตูและเปิดประตูและเธอก็เห็นกบตัวนั้นซึ่งเธอค่อนข้างจะลืมไปแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้เธอก็ตกใจกลัวมากและปิดประตูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และกลับมานั่งที่เดิม พระราชาซึ่งเป็นบิดาของเธอทรงเห็นว่ามีบางสิ่งที่ทำให้เธอตกใจจึงตรัสถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น ที่ประตู เธอพูด มีกบน่ารังเกียจตัวหนึ่งซึ่งหยิบลูกบอลของข้าออกจากน้ำพุเมื่อวานนี้ เขาบอกข้าว่า เขาควรจะอยู่กับข้าที่นี่โดยข้าคิดว่าเขาจะไม่มีวันออกจากน้ำพุได้ แต่เขาอยู่ที่นั่นที่ประตูและเขาต้องการจะเข้ามา ขณะที่เธอกำลังพูดกบก็เคาะประตูอีกครั้งแล้วพูดว่า เปิดประตูเถิดเจ้าหญิงที่รัก เปิดประตูสู่รักแท้ของท่านที่นี่ และจงคำนึงถึงคำพูดที่ท่านและข้าพูด ข้างน้ำพุอันเย็นสบายในร่มเงาของไม้เขียวขจี แล้วพระราชาตรัสกับเจ้าหญิงน้อยว่า เมื่อเจ้าให้คำของเจ้าแล้วเจ้าก็ต้องรักษาคำพูดนั้น เข้ามาเถอะ ปล่อยเขาเข้ามาเถอะ เธอทำเช่นนั้นกบก็กระโดดเข้ามาในห้องแล้วกระโดดแตะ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 จากด้านล่างของห้องขึ้นมาด้านบน จนกระทั่งมันเข้ามาใกล้โต๊ะที่เจ้าหญิงนั่งอยู่ ทรงยกข้าขึ้นบนเก้าอี้เถิด เขาพูดกับเจ้าหญิง แล้วให้ข้านั่งข้างท่าน ทันทีที่เธอทำสิ่งนี้เสร็จกบก็พูดว่า วางจานของท่านไว้ใกล้ข้ามากขึ้น เพื่อข้าจะได้กินจากข้างนอก เธอก็ทำเช่นนี้และเมื่อเขากินอิ่มแล้วเขาก็พูดว่า ข้าเหนื่อยแล้ว พาข้าขึ้นไปชั้นบนแล้ววางข้าลงบนเตียงของท่าน เจ้าหญิงแม้จะไม่เต็มใจมากแต่ก็จับมือเขาและวางเขาไว้บนหมอนบนเตียงของเธอเองซึ่งเขานอนหลับตลอดทั้งคืน พอฟ้าสว่างก็กระโดดลงไปที่ชั้นล่างแล้วออกจากบ้านไป เอาล่ะ เจ้าหญิงคิด ในที่สุดเขาก็จากไปแล้วและข้าก็จะไม่ยุ่งกับเขาอีกต่อไป แต่เธอคิดผิดเพราะเมื่อตกกลางคืนเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเหมือนเดิมเช่นเมื่อวานและกบก็กลับมาอีกครั้งและพูดว่า เปิดประตูเถิดเจ้าหญิงที่รัก เปิดประตูสู่รักแท้ของท่านที่นี่ และจงคำนึงถึงคำพูดที่ท่านและข้าพูด ข้างน้ำพุอันเย็นสบายในร่มเงาของไม้เขียวขจี และเมื่อเจ้าหญิงเปิดประตู กบก็เข้ามานอนบนหมอนเช่นเดิมจนรุ่งเช้าและในคืนที่สามเขาก็ทำเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเจ้าหญิงตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ประหลาดใจเมื่อเห็นเจ้าชายรูปงามแทนกบ จ้องมองเธอด้วยดวงตาที่สวยงามที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมาและยืนอยู่ที่หัวเตียงของเธอ เขาบอกเธอว่าเขาต้องคำสาปจากนางฟ้าผู้เคียดแค้น ซึ่งเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นกบและเขาเหนื่อยมากจนต้องทนอยู่จนเจ้าหญิงพาเขาออกจากบ่อน้ำแล้วปล่อยให้เขากินจากจานของเธอและนอนบนเตียงของเธอเป็นเวลา3 คืน ท่าน เจ้าชายพูด ได้ทำลายคำสาปอันโหดร้ายของนางแล้ว และตอนนี้ข้าก็ไม่มีอะไรจะปรารถนานอกจากขอให้ท่านไปกับข้า ในอาณาจักรของพ่อของข้าที่ซึ่งข้าจะแต่งงานกับท่านและรักท่านตราบเท่าที่ท่านมีชีวิตอยู่ เจ้าหญิงน้อยก็ใช้เวลาไม่นานในการพูดว่า ตกลง กับเรื่องทั้งหมดนี้และในขณะที่พวกเขาพูดมหาดเล็กคนหนึ่งก็ขับรถขึ้นมาพร้อมกับม้าแสนสวย8 ตัว ประดับด้วยขนนกและสายรัดสีทองและด้านหลังรถม้าก็มีคนขี่ม้าชื่อไฮริชผู้รับใช้ของเจ้าชายผู้ซื่อสัตย์ผู้ซึ่งคร่ำครวญถึงความโชคร้ายของเจ้านายที่รักของเขาในระหว่างการร่ายมนต์อย่างขมขื่นมายาวนานจนหัวใจของเขาแทบจะระเบิด จากนั้นพวกเขาก็ลาจากกษัตริย์แล้วขึ้นรถม้าพร้อมม้า8 ตัว ทุกคนออกเดินทางด้วยความยินดีและสนุกสนาน มุ่งหน้าสู่อาณาจักรของเจ้าชายซึ่งพวกเขาไปถึงอย่างปลอดภัยและที่นั่นพวกเขาอยู่อย่างมีความสุขนานหลายปี ขอจบการอ่านเทพนิยายคลาสสิก เรื่อง เจ้าชายกบ The Frog Prince ไว้ที่นี่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามและชื่นชมผลงานการแปลนิยายเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง และขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนผลงานการแปลนิยายโรแมนต์หวานละมุนใจอ่านง่ายฟังสบายก่อนนอนทั้งหมดของ ก็นะก่อนนั้น และรวมถึงนิยายรสแซ่บจัดจ้านที่ใครได้อ่านแล้วจะนิพพานสีชมพู ของแมงมุมใต้เตียง นี้ด้วยค่ะอ๋อมีพิกัดโหลดนิยายอยู่ที่ไบโอนะคะ ขอบคุณจ้า